สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APK Tamnan วันนี้เรามีเรื่องผีหลอนๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนตามเคยนะคะ เอกเป็นชายหนุ่มที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเลย วันหนึ่งเขาได้รับหน้าที่ให้ไปสำรวจบ้านหลังเก่าหลังหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ เพื่อทำการรีโนเวทใหม่ จากชายที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีและไม่เคยพบมาก่อน สุดท้ายต้องกลายเป็นผู้พบเจออะไรแปลกๆและลี้ลับมากมาย เชื่อว่าใครหลายคนคงไม่อยากจะเจอเหมือนเอกแน่นอน และหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อาถรรพ์จากบ้านร้าง บ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากตัวเมือง บ้านนี้เป็นบ้านเก่าทรุดโทรมที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มาหลายปีแล้ว คนในหมู่บ้านมักเล่าลือกันว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีลูกสาวคนเดียวชื่อนิดา นิดาเป็นเด็กหญิงที่น่ารักและร่าเริง แต่คืนหนึ่งเธอหายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีใครรู้เลยว่าเธอหายไปไหน บางคนเชื่อว่าเธอถูกลักพาตัวไป แต่บางคนเชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างในบ้านนั้นทำให้เธอหายไป หลายปีต่อมา เอกชายหนุ่มที่ไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาได้รับมอบหมายให้มาตรวจสอบบ้านหลังนี้เพื่อประเมินสภาพและปรับปรุงใหม่ เขาเริ่มต้นงานด้วยความมุ่งมั่น แต่ในคืนแรกที่เขาพักอยู่ในบ้านหลังนั้น เขาได้ยินเสียงประหลาดคล้ายเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ เอกพยายามไม่สนใจเสียงนั้น แต่เมื่อถึงคืนที่สอง เสียงหัวเราะกลับดังขึ้นเรื่อยๆ และยาวนานกว่าเดิม เขาเริ่มรู้สึกหวาดกลัว และตัดสินใจสำรวจบ้านอย่างละเอียด เมื่อเดินไปถึงห้องใต้หลังคา เขาพบกับตุ๊กตาเก่าๆ ที่ถูกทิ้งอยู่บนพื้น และบนตุ๊กตานั้นมีชื่อว่านิดา เขียนไว้อย่างชัดเจน เอกหยิบตุ๊กตาขึ้นมา และรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักกว่าที่ควรจะเป็น เขาลองเปิดดูข้างใน และพบกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีข้อความเขียนว่า ช่วยฉันด้วย เอกใจเต้นแรง และรีบกลับไปยังห้องนอน แต่เมื่อเขาเดินลงไป เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอีกครั้ง และคราวนี้อยู่ใกล้เขามากขึ้น เอกเริ่มวิ่งไปที่ประตู และประตูถูกล็อกจากด้านนอก เขาพยายามหาเครื่องมือเพื่อทำลายล็อก แต่ทุกครั้งที่เขาเจออุปสรรค เสียงหัวเราะก็จะดังขึ้นเรื่อยๆ เขาหันกลับไป และเห็นเงาของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ยืนอยู่ที่ปลายห้อง นิดา เอกพูดขึ้นเบาๆ ด้วยความหวาดกลัว เด็กหญิงนั้นยิ้มและค่อยๆเดินเข้าใกล้เอก ทุกครั้งที่เธอเดินใกล้ เสียงหัวเราะก็ดังขึ้น และน่ากลัวมากขึ้น เอกตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน เขารู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่แทรกเข้ามาในร่างกาย ก่อนเขาจะล้มลงไปกับพื้น เขาเห็นนิดายืนอยู่เหนือเขา เธอก้มหน้าลงมากระซิบข้างหูเขาว่า เธอจะอยู่ที่นี่กับฉันตลอดไป เช้าวันต่อมา คนในหมู่บ้านพบร่างของเอกนอนแน่นิ่งอยู่ในบ้าน ทุกคนตกใจและรู้สึกถึงความน่ากลัวของบ้านหลังนี้ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกต่อไป และบ้านหลังนั้นก็กลายเป็นบ้านร้างที่ไม่มีใครกล้าไปสำรวจอีกเลย เสียงหัวเราะของนิดายังคงดังก้องในความทรงจำของทุกคนที่เคยได้ยินเรื่องราวนี้ บ้านหลังนี้จึงกลายเป็นบ้านตำนานที่ไม่มีใครกล้าลืมเลือน และอยากฟังเรื่องหลอนๆอีก ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ช่อง APK Tamnan ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ